สาร
ซึ่งใครจะมาเปิด MV ตรงนี้ด้วยครับ
นอกจากด้อมนี้อะปรบมือ
ใช่ครับผม สุดยอดสุดยอดมากเลยครับ
แฟนๆเก่งมาก ฉันสะใจมาอีกมา
ไม่
สะใจ เธอแฟนคลับเธอทำถึง
แฟนคลับผมปอดใหญ่ เป็นคนปอดใหญ่
เก่งเก่งมากอุ้ยไม่เธอเป็น conductor เหรอ
ต้องมีสัญญาณมือครับ
สามารถบอกได้เหรอ บอกได้เลิศเลิศ
ไม่งั้นไม่หยุดนะครับรุ่นนี้
เฮ้ย <laughs> อยากรู้อันนี้ใส่ถ่านหรือชาร์จแบตนะคะ
อันนี้ต้องใช้แบตเตอรี่รถครับ
อ๋อ
จำ
แรงเอาแรงเอาแรงเอาแรงนะคะเอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาชมมาพร้อมกันสำหรับคนที่ดูผ่านไลฟ์นะคะสามารถคอมเมนต์กันมาได้ถามกัฟหรืออยากจะแบบบอกอะไรกับกัฟสามารถบอกกันได้เลยพิมพ์กันเข้ามาเรื่อยๆนะคะเอาล่ะวันนี้เราก็จะมาเจอกับแฟนๆแล้วเป็นวันพิเศษพูดถึง
แรงเลย ครับ ครับ
MV
ความหมายเหรอครับ ก็ตามเพลงเลยครับผมยินดีกับเธอครับผมคือ
อืม อืม
เอานี้ผมต้องเล่าย้อนไปก่อนครับว่า
ค่ะ
ผมเนี่ยอยากทำเพลงเพลงหนึ่งครับผมซึ่ง
ค่ะ
ผมกำลังตัดสินใจอยู่ในช่วงแรกว่าอยากจะทำเป็นเพลงอกหัก
ว่า อ่า
หรือว่าอยากจะทำเป็นเพลงรักดี
อืม
ซึ่งพอผมมาชั่งน้ำหนักกันแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าประสบการณ์เรื่องการอกหักอะ
อืม อืม
ของผมมันเยอะกว่า
ว้าย
อันนี้จริงอันนี้จริงคือ
เพิ่งผ่านวาเลนไทน์
ใช่ครับแบบตั้งแต่ช่วงมัธยมที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเรา
ค่ะ
คุ้นชินแล้วกันคุ้นชินกับคำว่าอกหักมากกว่าครับผมเลยเราเลยรู้สึกว่าเราน่าจะสามารถเล่าแล้วก็ถ่ายทอดออกมาให้ทุกคนเนี่ยสามารถฟังแล้วก็สามารถย่อย
ค่ะ อืม อืม
ความหมายของเพลงนี้ออกมาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นด้วยเพราะเชื่อว่าทุกๆคนในที่นี้ก็น่าจะเคยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของการอกหักกันมาแล้วอะไรเงี้ยครับผมเราเลยรู้สึกว่างั้นเอาเป็นเพลงอกหักนี่แหละ
อืม อ่า อืม
นั่นแหละครับผม
แล้วทำไมต้องเป็น congratulation มันเป็นความหมายทางแบบบวกนี่แต่อกหักมันแบบเอ้ยอารมณ์ลบๆคือยังไง contrast
ใช่ครับผม ใช่ใช่หลาย หลายๆคนอาจจะได้ยินว่าอกหักคือจะต้องแบบร้องไห้เสียใจ
เออจริงจริง
นั่งฟูมฟายคิดถึงเขาอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าผมจะเป็น
อ่ะฮะ
feel แบบ
เธอตีความว่า
move on ไวผมเป็นคน move on ไวแล้วกัน
ลูกเรามันหล่อ
แต่ว่า แต่ว่า
แต่ว่า
ต้องเป็นเรื่องที่เราสามารถทำความเข้าใจกับมันได้ด้วยนะครับถ้าเป็นเรื่องที่แบบเราสามารถเข้าใจหรือว่าเรารู้บริบทของมันหรือว่าเราสามารถย่อยมันออกมาได้โดยที่เราสามารถเข้าใจได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถ
อ่ะฮะ ค่ะ
move on ผ่านไปได้ด้วยความไวแล้วกันผมเลยรู้สึกว่า
อ่า อืม
ผมเลยอยากจะให้มันเป็นอกหักแบบ feel good ละกัน
อกหัก feel เฮ้ยอันนี้น่าตีความคือความจริงแฟนๆอ่ะจะได้ฟังเพลงนี้ไปในงานคอนเสิร์ตแล้ว
ใช่ครับ
แต่ว่าวันนี้อยากจะรู้เหมือนกันว่าพอเธอตีความมาว่าแบบอกหัก feel good แล้วยังมี MV มันจะเป็นยังไงเดี๋ยววันนี้คงได้เห็นกัน
ใช่ครับผมอยากให้ทุกคนได้ติดตามกัน
เนาะ นะคะทุกๆช่องทางนะคะอย่าลืมอ่ะพูดถึงเพลงนี้หน่อยที่ได้ทำงาน The Toy แต่ง
ใช่ครับ
คุณทอยแต่งทำงานร่วมกับคุณทอยรู้สึกไงบ้าง
โอ้โหอยู่กับพี่ทอยคือแบบตอนแรกหลายๆคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะไปทำงานกับพี่ทอยเนี่ยจะคุยกันรู้เรื่องไหม
เออนั่นสิ
แต่ว่าอันนี้ผมบอกได้เลยนะว่า
Behind the scene เป็นยังไง
ผมว่ามันน่าจะต้องเป็นเรื่องที่พี่เขาสนใจ ถึงจะคุยกันรู้เรื่องครับผมเพราะว่าอย่างผมเนี่ยมีโอกาสได้คุยเรื่องเพลงเรื่องการทำเพลงกับพี่เขาเนี่ย
เออ อืม อืม
คือแทบไม่มีปัญหาเรื่องการสื่อสารอะไรเลยนะครับ
คือพอเป็นเรื่องที่เขาสนใจคือมันแบบคลื่นความถี่มันตรงกัน
ใช่ ใช่ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าอันนี้คือถ้าเราไปคุยเรื่องเตะบอลอาจจะแบบอาจจะไม่ได้หน่อย
ใช่ พี่ทอยอาจจะอ่ะเอ้ยเออ
คืออะไร
อะไรอะไร
แต่ว่าถ้าพอเป็นเรื่องดนตรี
ใช่คือเราพอเรามี แชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องประสบการณ์ของเราอย่างเงี้ยครับผมเพื่อแชร์
ค่ะ อืม
story ให้พี่เขานะครับ
อ่าฮะ
พี่เขาก็ไปย่อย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 มาจนผ่านไปประมาณแค่3
อืม
วัน
3 วันคุณคอยแต่งเสร็จเหรอ
3 วัน demo แรกมาเลย
คือได้ยินแล้วได้ฟังแล้ว
ใช่ไม่น่าเกินประมาณ3 ถึง 5 วันเราๆเนี่ยคือ
อ่า
demo แรกมาแล้วแล้วพอ
อืม
เราได้ฟังเนี่ยเราก็รู้สึกว่า เออมันดี แต่ว่ามันก็ยังมีแค่แบบจุดจุดเล็กๆเล็กๆน้อยๆที่แบบเราอยากให้พี่เขาปรับ
อืม อ่ะก็ต้องปรับแก้อะไรกันนิดนึง
แต่ว่ากลายว่าพอเราติจุดนั้นไปเนี่ย แล้วพอพี่เขาเอาไปฟังอีกทีเนี่ย พี่เขา
คือเข้าใจแล้วโดนเลย
ใช่แล้วเขาก็ไปทำ verse มาใหม่ให้อีก
เฮ้ย อัจฉริยะ
ใช่ทำเพิ่มให้อีกก็คือ section เพลงเนี้ยประมาณ เดือนหนึ่ง
อืม เสร็จเรียบร้อย
เดือนหนึ่งออกมาเป็น master ให้ได้ทุกคนได้ฟังแล้วครับผม
และนี่คือการทำงานอย่างทุ่มเทของผู้ชายสองคนที่หล่อเหลือเกินอ่ะต้องปรบมือให้พี่ทอยด้วยเผื่อตรง
ใช่ใช่ ใช่ใช่ต้อง
อ่ะปรบมือให้พี่ทอยนิดนึง
ขอบคุณพี่ทอยมาก เพราะว่าพี่ทอยคือเอาจริงเขาคิวทองมากแล้วเขาแบบ
จริง จริง
แน่นอะ
อืม
แน่นแน่นมากเรื่องงานเขาแน่นมากเรื่องงานเพลงเขาแน่นมาก
อืม
แต่ว่าเขายอมที่จะแบบเอ้ย
มาทำงานกับคุณ
ใช่ใช่คือแบบต้องขอบคุณพี่ทอยมากๆขอบคุณพี่ทอยจริงๆครับ
ค่ะ ค่ะอ่ะพูดถึงการเราจะดูด้วยกันเอาเท่าที่พูดได้คุณอยากจะบอกอะไรกับแฟนๆว่าเราจะได้เห็นอะไร
อืมจะได้เห็นอะไรจะได้เห็น
ว้าย
จะได้เห็น
เห็นอะไร
เห็นความทุ่มเทแล้วก็ความแฟนตาซีของ MV แล้วกัน
หรอ
ใช่เพราะว่าอันนี้ผมคิดว่าน่าจะบอกได้ เพราะว่าอย่าง MV เนี้ยเราทำออกมาเป็นแนวแฟนตาซีครับ
อ่ะฮะ แฟนตาซี
ซึ่งก็จะเป็นแนวแบบ ลึกลับลึกลับนิดนึงก็อยากให้ทุกคนรอดูกันอีกไม่กี่อึดใจ
อ่า อืม อีกไม่กี่อึดใจจริงๆแต่จะบอกว่าแค่งาน
ครับ
artwork ภาพแรกอันนี้เนี่ยหล่อมากหล่อไหมหล่อไหม
โอ้ขอบคุณครับ
เธอคิดว่าจะเป็นแฟนตาซีอะไรอ่ะแฟนๆมันจะคือมีหลากหลายมากเป็น เอลฟ์เป็นแวมไพร์เป็นผีเป็นอะไรก็เธอว่าอะไรเธอว่าอะไร
อืม
เออแวมไพร์หล่อหล่อหรือเขาเฉลยแล้วหรือฉันไม่รู้ยัง
อาจจะเป็นปีศาจแมวก็ได้
ว้าย เป็นยังไงปีศาจแมวเป็นไงเหมียว
โดนแมวกัดอะไรอะ
โดนแมวกัดหรือเป็นแมว
เป็นแมว
ว้ายตายแล้วมันจะเหมียวไหมมันจะเหมียว
ใช่ ก็จะเหมียวเหมียว
เหมียวยังไงเหมียวไง
เหมียว
ฉันทำให้เธอแล้วนะ ฉันทำแล้วนะ
รอ6 โมงเย็นแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราเจอกันว่า MV ยินดีกับเธอ Congratulations ของเราเนี่ยจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบ กันละกันครับผมก็ตื่น้เต้นตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากอยากให้ทุกคนได้ดูกันจริงๆเพราะว่าวันนั้นคือต้องบอกว่าเราเนี่ยเริ่มถ่ายตั้งแต่
โอ
เที่ยง
อืม
ถึงประมาณตี 2
คุณพระ
ใช่คือ MV นี้เราอยากได้ mood and tone ที่มันเป็น scene night จริงๆไงครับผมเราเลยรู้สึกว่าอยากจะให้มันเป็น
อ่าฮะ
night จริงๆใช่
เธอแฟนตาซีอะไรเป็นไนอะหรือว่าเราจะมาถูกทางแล้วแวมไพร์หรอหรืออะไรอะไรอะสรุปนางมาเป็นมังกรอะไรอย่างเงี้ยก็ตกใจเลยนะ
<laughs> ไม่รู้ไม่รู้ ใช่ไม่รู้ครับไม่รู้ก็อยากให้เราติดตามกันจริงๆเพราะว่าวันนั้นคือทุกคนแบบเหนื่อยกันมากแล้วก็ทุ่มเทกันมากๆหวังว่าทุกคนจะชอบกันด้วย
เออ ค่ะ นะคะ เป็นยมทูตเหรอ
จะสามารถ ทำ MV แนวไหนออกมาได้บ้างเพราะว่า
อืม
MV อกหักเนี่ยมันมีเยอะมากๆในประเทศไทยแบบหลายๆหลายๆ MV ที่ทำมาแต่ว่าพี่เน็ตเขาก็เลยเสนอมาว่างั้นเราลองทำเป็นแบบแฟนตาซีดูไหมเพราะว่า
อืม หลายๆแบบ MV ค่ะ อ่าฮะ
มันน่าจะเป็นแนวที่แบบยังไม่เคย
สนุกอีกแบบหนึ่งเนาะอืม
มีใครทำด้วย และมันก็น่าจะว้าวมากๆกับการที่เอาแนวแฟนตาซีเนี่ยมาอยู่ในเพลงอกหัก
อื
ใน mood เพลง feel นี้ครับผมก็ออกมาเป็น
ม
MV นี้แล้วผมขอบคุณพี่เน็ตขอบคุณพี่เน็ตมากครับ
นี่อ่ะขอเสียงปรบมือให้กับพี่เนทด้วยนะคะ อีก5 นาที